มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน บิ๊กแสนสิริ รับปลดพนักงานจริง แต่ไม่ถึง 600 คนค่ะ จากกรณีที่มีข่าวอสังหาพลัส พรอพเพอร์ตี้ บริษัทในเครือแสนสิริ ยื่นหนังสือสั่งปลดพนักงาน 600 ชีวิตนะคะ ล่าสุดนายเศรษฐาทวีสิน กรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทแสนสิริ ได้ทวีตข้อความเราเลิกจ้าง 5% ของจำนวนพนักงานแสนสิริและพลัสทั้งหมดตัวเลขน้อยกว่า 600 คนมากครับ ผมมองว่าเป็นเรื่องปกติของภาคธุรกิจที่ปรับการดำเนินงานให้เหมาะสมกับสถานการณ์และก็กลยุทธ์การดำเนินธุรกิจมากกว่า ซึ่งเราเองก็ทำทุกปี อนึ่ง มีรายงานข่าวว่าบริษัท พลัส พรอพเพอร์ตี้ จำกัดบริษัทในเครือของแสนสิรินั้น ผู้ประกอบการอสังหาริมทรัพย์อันดับต้นๆของประเทศไทยได้ยื่นหนังสือเลิกจ้างพนักงานในเครือ กว่า 600 คน จากพนักงานทั้งหมดประมาณ 4,000 คนแบบฟ้าผ่า ส่งผลให้พนักงานที่ได้รับหนังสือสั่งปลดแบบกระทันหันตกใจไปตามๆกันค่ะ เนื่องจากไม่มีสัญญาณล่วงหน้ามาก่อน ทางนี้ในหนังสือการเลิกจ้างระบุเหตุผลว่า ด้วยสถานการณ์ในตอนนี้ได้ส่งผลกระทบต่อสภาวะเศรษฐกิจโดยรวมของประเทศ เป็นผลให้ปริมาณความต้องการของลูกค้าในตลาดอสังหาริมทรัพย์ลดลงอย่างชัดเจน ดังนั้นจำนวนงานหรือว่าโครงการที่จะเปิดขายมีปริมาณลดลงและไม่สมดุลกับโครงสร้างขององค์กร กระบวนการทำงานและก็กำลังคนที่มีอยู่ในปัจจุบัน บริษัทจึงมีความจำเป็นต้องปรับโครงสร้างองค์กรและก็กระบวนการทางธุรกิจ และกำลังคนให้สอดคล้องกับจำนวนงาน หรือโครงการที่มีปริมาณลดลงเพื่อให้องค์กรโดยรวมสามารถอยู่รอดได้ท่ามกลางวิกฤตเศรษฐกิจนี้นะคะ บริษัทจึงมีความจำเป็นต้องปรับลดกำลังคนเพื่อให้สอดคล้องกับปริมาณโครงสร้างองค์กรและกระบวนการทำงานที่เปลี่ยนแปลง ดังนั้นบริษัทจึงมีความจำเป็นและก็เสียใจเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่ต้องเลิกจ้างท่าน โดยท่านจะพ้นสภาพจากการเป็นพนักงานของบริษัทตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม 2563 เป็นต้นไป และภายใต้กฎหมายแรงงานและข้อบังคับการทำงานของบริษัท ท่านมีสิทธิ์ได้รับเงิน ดังต่อไปนี้ เพื่อเป็นการตอบแทนการเลิกจ้าง แยกเป็นรายการดังต่อไปนี้ค่ะ 1. สินจ้างแทนการบอกกล่าวล่วงหน้า 2. ค่าชดเชย เท่ากับอัตราจ้างสุดท้าย 180 วัน 3. ค่าจ้างสำหรับวันหยุดพักผ่อนประจำปี ตามส่วนวันหยุดพักผ่อนประจำปี ซึ่งพนักงานพึงมีสิทธิ์นะคะจำนวน 7 วัน บริษัทขอขอบคุณท่านเป็นอย่างยิ่ง ที่ท่านให้ความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจในการทำงานให้บริษัทเป็นช่วงเวลาที่ผ่านมา และขออำนวยอวยพรให้ท่านประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานในอนาคตต่อไป หากในอนาคตบริษัทผ่านพ้นวิกฤตในครั้งนี้และมีตำแหน่งงานที่เหมาะสมกับท่าน บริษัทจะพิจารณาท่านเป็นลำดับแรก อย่างไรก็ตามขอเป็นกำลังใจให้กับผู้ประกอบการแล้วก็พนักงานทุกคนด้วยนะคะ ส่วนคนที่มีงานประจำอยู่แล้ว หากจะเปลี่ยนงานในช่วงนี้ ควรจะคิดดีๆก่อนนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจาก Daily Life Express ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ